สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
สบายดี โอ้พาเอาแป้งมาหนมแม่กู
เขามาเห็ดขนมน้ำปลาว่า พี่น้องเอ้ยซื้อน้ำตาลกับมะพร้าวหน่อยหนึ่งสิมาให้เราเห็ด มาเพราะว่ามะพร้าวกระดำปื้อๆพู้
อืมเห็นได้อยี่ติ
มันบ่ได้เป็นหนวด
ฉันสิเฮ็ดนวดให้ยายเงิง
และให้ซื้อน้ำเจละแดงต่อหน่วยหนึ่ง
ยายเงิงเราเราสิเอาอยู่บ่นวด
ไปใส่
เอาอะไรหากเราเห็ดบ่เป็นนะห้ามเคยเห็นเราเห็ด
เราเฮ็ดนวดบ่เป็น โอ้ย
ห้ามเคยเห็นเราเห็ดจักเถื่อ
อ้าวบ่เคยเห็นนักเราครับเราเฮ็ดอยู่
เอาไปยังอันนี้นะอะไรบ่
ได้มันสิเป็นหยัง
เนี่ย
คุณตัวคุณบ่ได้ ฉันน่ะเฮ็ดเป็นไว้โพด
เห็ดแนวใดวะ
เฮ็ดนวดนะ
อืม
โอ
เอามันขี้บ่เหียลงบ่นี่สิ
้ คั่นเอากะทิมันแล้วก็แป้นกล่องเอาน้ำมัน
สวัสดีครับพี่น้อง
เจียวเอาน้ำมัน เจียวแต่น้ำมันมะพร้าวบ่มีไปเฮ็ดเป็นไหนนวดนะ
กำลัง
แม่ใหญ่ตั้งแม่ใหญ่ซีแม่ใหญ่เข้มเขาก็เฮ็ดบ่เป็นหมด
สิเตรียม เฮ็ดขนมพี่น้อง
อืม เสียงประกาศโป้งๆพี่น้อง
งานเนาะ
คนตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
เกิดเหตุเศร้าสลดใจอีกแล้ว
เขาเสียแต่เงินนะเฮานี่
คือนะแกงของกิน
ตะกี้จักเป็นหยังจังบ่ถ่าย
โอ้ยผมก็อาบน้ำแล้วเฮ้ย
หึ ห่วย
เดี๋ยวนะมามา
ถ้าถ่ายแล้วมาถ่ายน้ำสองน้ำสามโลด
หาเงินซื้อขนมให้ไอรินแหน่จักสิบบาท
อ้าหน่วยใหญ่อันนี้
ใบตองเฮานี่ตี้นี่มันสิพออยู่บ่นี่เฮ็ดหลายๆเด้อก็มาหาห่อแล้วอยากได้ไปใส่บาตร
เออ
ดี
ก็ได้
สิไปเฮือนดี
ไหวไปยังไปก็สิไปคือกัน
ไปก็สิไปแส่อยู่บ่ไปอยู่
เขาว่าถ้าลูกบ่นี่บ่ไปเฮ็ดได้เฮือนพี่น้อง
เนาะ
หือ
หน่วยเท่าไรว่าลี
บ่
อ้าว
เฮ็ดหลายๆ
อ้าว
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเบิ่งคนห่อโลด
ให้อยู่ดอกให้อยู่ดอก
เสียบักพร้าวมาแลกเอาขนม
อืม
ให้คนเคยห่อ
ให้อยู่ดอกพอได้ใส่บาตร
เจ้าคิดเบิ่งเฮานั่งห่อข้าวต้มมื้อเช้านี่นะ
อืมกระจับห่อได้นี่ม่วนม่วนม่วนใส่หวดโลด
เช้า
เด้ออันอันห่อนะอย่าบอกเฮาก็ได้เด้อเฮาเฮาน่ะเป็นแต่ล่อให้คันว่าห่อน่ะบ่ได้กินน้ำเฮาดอกเฮาสิเฮ็ดเป็นข้าวต้มให้ซุมเจ้า
ไปสิห่อสิบันไปสิห่อสิบันฉันน่ะห่อเป็นอยู่
คันคันเฮาห่อเป็นน่ะเฮาแม่นเฮานั่งเฮ็ดอยู่เรือนโลด
ยายริ้วโทรหายายริ้วมาห่อ
อย่าลืมเราก็สิเฮ็ดคือกัน
มาห่อร่วมกันนะสิ
อ้าว
หากเราน่ะใส่ตัวเรื่องอย่าลืม
มามารวมกับถั่วใส่มะพร้าวไว้
เพราะว่าเฮานะมันมันปลาบ่ได้
อืมก็แม่น
ไปบ่ได้
อืม เออ
บ่ได้ก็ไปล่ะเนาะ
เราตายตอนจักโมงก่อน
ตายบางทีนี่นะ
ประมาณ
ว่างได้นะ
เก้าโมง
ฮะกับประกาศ
ประมาณเก้าโมง โทรหาเลย
โทรบ่ติดอีนี่น่ะขี่รถไปชอดเอาโลดไปเอิ้นเอา
อืม อ่ะพี่
อยู่เฮือนมันบ่อยู่เฮือนมันก็เฮือนไอ้วนาแถวนี้แหละ ไปไสดอก
อืม แล้วอายุจักปีแล้วก็ไม่เท่านะ
ห่วย
เผาแล้วแอนแม่ ใหญ่อันน้องหอออกแล้วบอก
บ่แม่นอยากเป็นร้อยแล้วบ่
โอ้โหมันเป็นหลอยแล้วบ่
เก้าสิบเอ็ด
เขาสิไป
เก้าสิบปลายกว่าปีป้าอายุแล้วเนาะยืนแท้
โอ้ยมันยังอ่อน มันขู่มันก็ออกมาหมด
ก็สร้างมันเอาไปเป็น
ๆอายุเก้าสิบกว่าปีพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเขาอันแม่นคนละศาสนากับศาสนาพุทธเพิ่น
คนละศาสนา
เขาศาสนาคริสเตียน
ศาสนานะ
เพิ่นเข้าศาสนาคริสเตียนหรือว่าทางบ้านเฮาเอิ้นน่ะศาสนาพระเยซูพี่น้อง เพิ่นสิบ่ได้เอายาพ่อยาครูไปสวดเพิ่นตายมื้อนี้
สูตรก็สูตรแต่สวดนั่นเลยโอ้ย
สวดน่ะบ่สวดขึ้นผีเด้
ตามประเพณีของเขาแต่
บ่พี่บ่บ่สรุปนะลงมื้อนี้แม่นบ่
ประเพณีของเขามัน
จังว่าแล้วจังว่าจากเมื่อนั่นไปนั่น
ฝังเนาะ
เอาลงมือนี่บอกมันว่าติดรับ
พูนพี่น้องเพิ่นออกไปอยู่อันหน้าเพิ่นอยู่อันหวยพู้น
ภาคหวยช่องหวย
ภาคหวยซ่องหวย
ไปเดียว
เขาก็ว่าบ่ได้
หาเขา
ช่องหวยแล้วหวยใหญ่หวยน้อย
หาเขาเจ้าน่ะพังแม่นบ่โอ๊ย
พังพัง
อืม
บ่ได้เผา
พังบ่ได้เผาได้บ่ได้เผาคือไทเฮาพี่น้อง
เผาอ่อนโพ
เขาเจ้าพังเอา
อ่อนบ่วะ
เราหล่นไปตามกาลเวลาเนาะเรา
แม่นเราพญาเถาพญาเถาอะ
เพราะว่าเจ็บ พญา คนเฒ่าแน่เพราะว่าเจ็บในท้อง เพราะว่าเราเจ็บแล้วชุดก่อนนี่มันลงแล้ว
มันแล้วมันเท้าเลย
อ
บาดืนี้มันมาเจ็บใหม่แล้วมันแข็ง
ม
อืม
เป็นโอโปะคือห้องพนอ
ตับแข็งอยู่
ตับแข็งบ่อยู่พี่
จักแล้ว
มันอยู่ท้องน้อยนี่จะไปตับแข็งเลย
ปิดกล้องเว้าบ่
ปิด
ฮะ
หึปิดไปติ
พี่เห็นยังหวะบอกไปเลย
จับ กระสันบ่ได้พาให้ได้ไปแล้วได้ เออ
ทำมายืนนี่นี่สิเบิดใจ
เอา อ่า
อืมอุ้ยนวดเด้อนี่เด้อ
อืม
นวดได้ได้เฮ็ดบ่เป็น
ข้อยสิเฮ็ดนวดให้ยาย Ngơng ยังว่ายาย Ngơng เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น
อืมเห็นได้ว่า
อืม
มะพร้าวก็ยังว่านุ่ เท้าน่ะนวดน่ะบ่ทายังขาขี้มัน
เป็นหยังเฮ้ยขี่มันเป็นหยัง
มันแซ่บ
แซ่บ
ไผเว้า
ขี่บกข้าวแล้วมันแซ่บได้อู้ซุกนั่น
เอ้าโอ้ อืม
มันหอม
มันหอม ใหม่ๆนะเฮ้ยหอมเลย
ไผเว้าเขาคือบ่เคยกินจักเทื่อ
อ้าวบอกเคยบ่ได้เห็นแล้วมากินเด้อ
ซุยมึงไปอยู่ใช้มาคุย ซุยถ้าเราแต่ยังน้อยอะเฮาเฮาบีบไข่บดแดงอะนะใส่ปากเลยแหละนอน
ขี้เดียดจนสิตาย
คือตีเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกินแล้ว
เดี๋ยวมันหน่อยโพด
เดี๋ยวหน่อยพูด
เออกันบ่แดงมันหน่อยโพดเฮ้ยแกล้งฉันประคอแห่งเต็กเฮ้ย
ปีนมาได้แต่มันยังน้อยนั่นเอง
กูสดจนตาสวด
เพื่อนนี่นี่นะ
เออเพื่อนอยู่ในหนีของหน้าเขาในหนีเด้เขาตอดผัดตักหน้ามามาเขาห้องน้ำหันไปปีนสองมือเขาตอดเขาห้องน้ำผู้ผู้เอื้อยก็ตีมันคือดื้อเด้เดี๋ยวบัวมึงเห็นยังน้องนะ
อืม อืม จ้ะ จากไล่ไปใหม่เพราะไปหาสองเขาเขาห้องน้ำ
เออ มันไปขวง
เกาะเปลือยอยู่ต้องอยู่
ก็ลืมสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้าลุง มันหักควงก็เขาห้องน้ำก็ไปส่องบ่ไปปีนส่องบ่ได้ห้องน้ำสูงบ่สูง
มันจะมาคุม
คนจังไรเนาะ
ก็ได้ โอ้แต่ยังน้อย
แต่กี้มีเนี่ยมีสงสัยได้ว่าเขาเหี่ยวออกทางใดจังอยากเบิ่งนะเออ มันสงสัยอะควบควงนะ
กบสงสัย
เออ สงสัยนะเขาเหี่ยวคือกูเหี่ยวบ่สงสัยเคยเห็นไผเหี่ยวแล้วแหละจัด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 ไปหาหนังซ่อม
อือ
อันนี้คือความสงสัยครับสาเหตุที่เราไปหาส่องเมืองผู้นั้นผู้นี้อาบน้ำ
สงสัยเขาว่าคือ
มันอยู่เสื้อเกาะนิ่มนะเห็นเพื่อนมันบ่ชายเอาหล่นพอได้ไป
เฮ็ดให้รถก่อนน่ะ
รถเจซุย
เกซุยบ่กุญแจอยู่รถบ่
เจ้าน้อยอันพี่อ้าย
อืม
เจ้าน้อยพี่อ้ายเขาสิไปกินทานไปอ่านบ่แม่นเนาะบ่แม่นไปกินทาน
ไปก็ว่าแล้วก็ได้ ไปป้าเลยแหละ
เขาเอิ้นไปซอยเนาะคันพระเจ้านะเขาเอิ้นซอย
ช่วย
ไปสวยบ่แม่นไปกินทานว่ะ
ช่วยเรือ
เศร้าสลดใจพี่น้องเอ้ยเสียใจกับครอบครัวเพิ่นเสียชีวิตมื้อเช้านี้แม่เฒ่าอายุวัยเก้าสิบเอ็ดปีล่วงหล่นไปตามกาลเวลาพยาธิ
ไปช่วยเรือ เป็น
เฒ่าพยาธิชราเนาะ
เป็นขึ้นนกว่าสิบ่ได้แล้วพื้นขึ้นมาก็เลยดำหน้าแล้วไป
อ
แบืบแบบหญ้าเท่าแคทตอนนั้นเด้หญ้ากาน่ะเด้เนาะแคทว่าจนว่าเราไปเลย
ม อืม
คืนมาเลย
อยู่หน้าพุ่นแต่บ่ได้เข้าบ้านบ่ได้เข้าหยังตัว
ฉันอยู่เขาบ้านบ่ผิด
โอ้คันคันพังเด้ซะ
อยู่หน้าเขานะ
พังอยู่หน้าบ่
แต่พ่อเขาเจ้าก็ยังอยู่นา
พังแล้วก็ก่ออิฐนะ
เออ
อืมศาสนาคริสต์
พ่อจานเคี้ยวกับอยู่พี่เขาแล้วก็เอากระดูกมาหน้า
เผา
โอ้เผาบอดพ่อใหญ่อัน
เออ
เผาใด
เขาได้หรือเปล่านะ
อืม
เขาแล้วก็เอากระดูกมาเมหน้า
อืม
อันนี้พังพังกับสิพังแคมกับเพื่อนหน่อยหรือเปล่านะแคมห้อง
อืม
ว่าว่าอยู่เฮาละญาติในพังน่ะ
โคโลอยู่แล้ว
เนาะ
นั่นแหละยังวะ
เพื่อสิเปื่อยเว้ย
ใครแต่ว่าเปื่อยมันก็ซึมลงดินทั้งพื้นนั่นแหละเพราะว่าดินนะเขาเจ้าขุดเลิกอยู่บ่ขุดเลิกสำได้หาเจ๊เจ้าบ่เคยเห็นเขาเจ้าพัง
อัน
หัวหัวคน
อันความคิดนั่นคิดญาตินั่นพังน่ะยังเป็นโตอยู่ย้อนย่านแบบดิ้นกลึกกลึกความคิด
อืม
เอาเอามีดตัดมาลูกเอามีดตัดมา
แต่สาวจ่อยมาขูดมะพร้าวให้พี่น้อง
อยู่ไหนกำลังว่าสิไปอันกินอัน
เฮ้ย ทักทายพี่น้องกันติเฮ้ย มึงเห็นยังก่อนน่ะนะ
หึ
มึงเห็นยังมึงสิเรียกมะพร้าวติ
บ่ขี้พุ่นเลยสบายดีพี่น้อง
อืม เออนั่งมาห่อนี่ซอยพี่น้องมาขูดมะพร้าวมาห่อขนมซอย
มึงได้ตั้งใจเขานะ
ตั้งตั้งแจกอ้าวมึงบ่ได้ซองนะ
ได้แล้ว
ให้ใช้อ่านเบิ่งติ
ผมอยู่เฮือนผมอ่าบ่เป็น
เออจะสิไปกับเต้งอีกบ่
อย่าลืมได้ นะ
ไปกับเต้งอีกเนาะ
เอออย่าลืม
อืม เออเต้งบ่ลืมดอกเต้งบ่ลืมตัวเด็ดขาด
เองก็สิลืมเออ
เด้สิชวนเอาดอก
เปิดได้นะนิ่มนิ่มบัดเปิดหัวกล่องกา
ตัวเทิงเลยคือเกิดแล้วมันก็
ตัวเองแล้วผม
อ่ารถพี่ได้สตาร์ทอยากเสียชีวิตเด้อน้องติดเอา
เขาเต็มเขาเต็มมาเข้ามา
มึงก็ไปน้ำติจอก
แดง
ไฟไหนแน่ค่ะ
เออแล้วแต่เมื่อวาน
อืม ตัวน่ะ
เออ
โห
ห่อข้าวนั้น
ฮะ เออแม่นแล้วเนาะอยู่วัดบ้านโตเฮ็ดเมื่อคืนนี้
แม่แล้วแต่เมื่อวานนี่
อืมโตโต
ตัดไปมือรัสเซียตัดไปตองนั่นเออ
อืมโตเฮ็ดจักห่อห่อเขา
แล้วอะไร นัวเห็ดข้าวต้มบลายกับขนมกับบลายห่อข้าวเนื้อห่อสากกับบลายดอกเห็ดให้ให้เมทากับพอเท้ากินนะ
เก้าห่ออยู่บ่ฮอดเก้าห่ออยู่บ่
เออพลังแก้วนี่แหละ
เออ
ใส่บัตรรับร้อย
เจ้าใจยังแดได้ห่อเขา
ปิ้งกบปิ้งปลาหมากหัวหมากหัวโพ
อืมแล้วอีหยังอีกบัดนี้
มะขามกระถินไม้ส้มพริกวัด
อืม
อันนั้นมันห่อเข่าห่อแขนห่อหมาด้วยห่อ
แต่ เออเอ้ยเขาแรกกับเมื่อวานนี่เฮ้ย
มันก็เฮ็ดส่ำมันความสามารถมันหั้นแหละ
เออ
<laughs> มันเฮ็ดได้ส่ำนั้นเลย
เฮ็ดบ่หลายเองนะ
ได้ได้ส่ำนั้นก็เอาแล้วเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นมาหามาหามาเมื่อแล้วแหละ
เออบอกว่า
ได้ส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นมีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น
รอบหนัก
มีแต่บักกล้วยกับข้าวกับปิ้งปูปิ้งปลาก็ยังโอเคแล้วนะ
เออกล้วยชุบนี่กล้วยชุบซีดาเลย
เปิดเลยได้นะก้าโหลดตอนนั้น
บ่ฮอดเก้าอย่างก็เด้
เอ๊ะใช่ครบบ่ได้
เอากระสอบลงไปบักข้าวมันฮุกใส่
เป็นหัน
บ่เฮ้ยอั่นโตก็ห่อเป็นแต่ขนมมุกนี่
เป็น
เออเด้ได้มือห่อแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าย่าแล้วเราเฮ็ด
สมมุติเต็งไปก็โตห่อแทนเด้อ
เฮ็ดบ่ได้
เต็งก็เริ่มสิหาลายหนี้แล้วแหละ
ย่าเฮ็ดบ่เป็นย่านั่น
เปิดชุดนะได้นะ
เพราะว่าเรามีธุระพี่น้อง เครื่องของเราก็ยังบ่ทันซื้อเลยของใส่ห่อข้าวห่อน้ำ
แต่เจ้ามาตัดมันคือแห้ง
ยังอยู่ปากซองพู้นพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดปากซองพู้น
เป็นได้ซับซับโพซีนะ
อีซีนะยังนอนอยู่โรงหมอพู้นแหละเดี๋ยวสิไปแวะเยี่ยมอีซีอีกเดี๋ยวสิไปซื้อของอยู่ตลาดปากซองเฮ้ยบ่จักอยากไปถิ่มพีซื้อกูแยกร่างสามแยก
อืม ทำข่าวเป็นว่า
บัดชุ่มข่อยเปิดแต่พ่อหย่อยๆ
มันสามร่าง
อืม
บาท
เอาหนักใส่ลูกไปหาเบิ่งดู
เขาเจ้าคือบ่ไว้ถิ่มมื้ออื่นเนาะคือสิเอาลงไวแท้
การอีลอยเอาไป การเลี้ยงอีลอยเอาไปเดี๋ยว
ลงมันอยู่บ่
ได้ยินว่าเอาลงมื้อนี้เว้ย
ฮะ
ไปใส่ไปเปิดหัวกรอบตัวนั้นดูฮานอน มันยังสิคอยอยู่
โว้ยเฮ้ยมึงก็อย่าขูดเอาขี้ดำมันคักเลยกว่าอื้ออีหนาวมึง
การแล้วบ่
ดีสมอง
ไม่ได้ยินเขาเจ้าว่าว่าลงมื้อนี้
แสดงว่าได้มันย่านสากเดียวเนี่ย
เออ เพราะ
เพราะว่าเจ้าเมื่อวิทย์มันก็บ่ตัดเลยคือมือก่อน
เจ้าแปลงได้บ่
อืมแล้วมันขูดมือตัวเด้อเว้ย
ไปดูหัวกรอบตัวนั้นสิเปิดตัวนั้นแห้งอยู่บ่นั้น
อะพี่น้องเอ้ย
เพราะนี้นะ
เออแห้งแล้วเบิ่ง
ตัวถือโทรศัพท์ตัวมานำอยู่นี่
อืม
อะพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี.